ช่วง Celluloid Beats
เห็นพี่สาว Dakota Fanning แสดงภาพยนตร์เรื่อง The Watchers ไปหมาดๆ คราวนี้มาดูด้านน้องสาว Elle Fanning กันบ้าง เพราะเธอกำลังถูกทาบทามให้เล่นเรื่อง Badlands ภาพยนตร์ Stand Alone ที่อยู่ภายใต้จักรวาลของ Predator นั่นเอง โดยโปรเจกต์นี้ได้แดน ทรัชเชนเบิร์กมากำกับการแสดงให้กับทาง 20th Century Studios โดยอ้างอิงจากบทประพันธ์ที่เขาเขียนคู่กับ Patrick Aison Badlands เป็นโปรเจกต์ที่เรียงคิวต่อจากความสำเร็จของแดนที่กำกับเรื่อง Prey ภาพยนตร์ prequel ของ Predator ที่ฉายเมื่อปี 2022 ผ่าน Hulu กระแสดีเกินคาด เพราะเข้าชิง Primetime Emmys ถึง 5 รางวัล และคว้า 1 รางวัลไปสำเร็จ กับรางวัลลำดับเสียงยอดเยี่ยม โดย Prey ภาค 2 ยังเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาเช่นเดียวกัน โดยมีนักแสดง Amber Midthunder กลับมารับบทเดิมอีกครั้ง ส่วน Elle Fanning นั้นก็เพิ่งจะยุติบทบาทในฐานะผู้อำนวยการสร้างและนางเอกของซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง The Great ที่ฉายผ่าน Hulu เรื่องนี้มีเพียง 3 ซีซั่นและเพิ่งได้จบไปหมาดๆ ซึ่งเธอนั้นก็ได้เข้าชิงรางวัลเอมมี่เป็นครั้งแรกสำหรับนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในซีรีส์แนวตลกอีกด้วย Badlands มีกำหนดเริ่มถ่ายทำภายในปีนี้ และในส่วนของพล็อตของเรื่องก็ยังถูกเก็บเป็นความลับ แม้ว่าบทของ Elle Fanning ในเรื่อง Badlands ยังไม่ได้ถูกคอนเฟิร์ม แต่ที่แน่ ๆ เราจะได้เห็นเธอทางจอเงินในเรื่อง A Complete Unknown ภาพยนตร์ชีวประวัติของ Bob Dylan ซึ่งนำแสดงโดย Timothée Chalamet ค่ะ